ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เวอร์จิล ฟานไดค์ตั้งเป้าขออยู่เป็นตำนานหงส์ไม่ย้ายไปไหน เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังคนสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันว่าตัวเขานั้นต้องการจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ไปแบบยาวๆ จนกลายเป็นตำนานของสโมสร เวอร์จิล ฟานไดค์ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดของสโมสร หลังจากนั้นเขาก็พาสโมสรคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และพวกเขากำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ ผมอยากเป็นตำนานของลิเวอร์พูล ผมอยากจะบรรลุเป้าหมายที่เหลือเชื่อนั้นที่สโมสรแห่งนี้ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์กล่าว พวกเรามีทีมที่ยอดเยี่ยม พวกเราไม่ได้ขาดอะไรไปเลย พวกเรามีเครื่องมือที่จะเป็นทุกอย่างที่จะนำไปสู่ชัยชนะ พวกเรามีโค้ชที่ทำให้พวกเรามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเรามีทีมที่หลากหลาย มีรูปแบบการเล่นแห่งชัยชนะ มีสนามและแฟนบอลที่มีส่วนร่วมกับพวกเรา ผมอยากจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่กลับสู่แอนฟิลด์อีกครั้งหลังจากที่แขวนสตั๊ด ผมมองเห็นตำนานสโมสรหลายคนในเกม และผมรู้สึกถึงการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ที่สโมสรแห่งนี้ เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ลาซิซ่า มิดฟิลด์ของนกนางนวล อ่อยหงส์อยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกปี มิลอส ลาซิซ่าได้เปิดเผยถึงความทะเยอทะยานของเขาที่จะได้แข่งขันในเกมระดับสูงอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เพราะมีข่าวลือว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาทางที่จะเซ็นสัญญาเจ้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ลาซิซ่า มิดฟิลด์ตัวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปี สามารถลงเล่นในตำแหน่งปีกทั้งสองข้างได้ และเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าแวร์เดอร์เบรเมนสโมสรต้นสังกัดของเขานั้น จะมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่อยู่ในฤดูกาลนี้ โดยราซิซ่านั้นยิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตู ในการลงสนามทั้งหมด ห้าสิบเก้า นัด นับตั้งแต่ที่ตัวเขาย้ายจากวีเทสมาร่วมทีมในปี สองพันสิบแปด และฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของเขานั้น ก็ทำให้มีหลายคนที่ชื่นชอบฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมาก รวมไปถึงผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอย่างเจอร์เก้นคล็อปด้วย โดยเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลนั้นได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของลาซิซ่าบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ และทางด้านสโมสรแวร์เดอร์เบรเมนเองก็ได้ปัดข้อเสนอจำนวน สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับการขอซื้อตัวดาวเตะโคโซโวทิ้งไปแล้ว โดยราซิซ่าเองก็ได้ออกมากล่าวกับ เอส ไอ ดี ถึงอนาคตการเป็นนักเตะของเจ้าตัวเอาไว้ว่า ผมไม่ได้คิดถึงมันมากมาย เพราะว่าในตอนนี้สถานการณ์ของวงการกีฬานั้นกำลังอยู่ในช่วงยากลำบาก มันเป็นเพียงเรื่องที่จะคอยรบกวนจิตใจคุณจากข้อมูลที่สำคัญ ผมกำลังจับตาดูสถานการณ์ปัจจุบันในการหนีตกชั้นของแวร์เดอร์เบรเมน มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก และต้องการจะทำทุกอย่างที่ผมทำได้ เพื่อที่จะสามารถพาพวกเราออกจากโซนตกชั้นนี้ไปให้ได้ และในวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้า ผมอยากที่จะลงแข่งขันกับผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอยู่บ่อยๆ และได้เล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในทุกปี ผมทำงานอย่างหนักเพื่อมัน และผมรู้ว่าผมจะสามารถทำมันได้ มิลอส ลาซิซ่า มิดฟิลด์ตัวรุกของแวร์เดอร์เบรเมนให้สัมภาษณ์ ยิ่งกว่าโรนัลโด้และเมสซี่ จอร์แดน เฮนเดอร์สันทำผลงานเจ๋งที่สุดในปี สองพันยี่สิบ เปิดผลงานนักเตะใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปตลอด สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ ผลออกมาว่าสตาร์ของลิเวอร์พูลนั้นมีเรตติ้งเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่ง จอร์แดน เฮนเดอร์สัน กองกลางกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กลายเป็นนักเตะที่มีคะแนนผลงานดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ในบรรดานักเตะทั้งหมดของ ห้า ลีกใหญ่ของทวีปยุโรป ได้แก่ลีกของประเทศอังกฤษ สเปน เยอรมนี อิตาลี และฝรั่งเศส ตามรายงานของ ซี ไอ อี Set Football Observatory หน่วยงานวิเคราะห์ด้านฟุตบอล โดยการคิดคะแนนในครั้งนี้จะอิงจากข้อมูลของ Opta Pro โดยเป็นการพิจารณาจากทั้งผลงานส่วนตัวและของทีมโดยรวม โดยจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นมีเรตติ้งอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดศูนย์ ตลอดการเล่นในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ก่อนที่การแข่งขันในทุกลีกนั้นจะต้องระงับแข่งขันกันไปชั่วคราว เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่เพรสเนล คิมเปมเป้ กองหลังของปารีสแซงต์แชร์กแมง และตีอาโก อันกันตาล่า กองกลางของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้น ทำคะแนนได้เท่ากันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตามมาเป็นอันดับที่สองร่วมกัน โดยอันดับนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปมีดังนี้ อันดับหนึ่ง จอร์แดน แฮนเดอร์สันของลิเวอร์พูล เก้าสิบสองจุดศูนย์ คะแนน อันดับสอง เพรสเนล คิมเปมเป้ของเปเอเช และติอาโก อันตันกาล่าของไบเยิร์นมิวนิกได้ไป เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนนเท่ากัน อันดับสี่ เจดอน ซานโชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ไป เก้าสิบจุดเจ็ด คะแนน อันดับห้า มาโก แวลติของเปเอเช เยโรม โบเต็งของไบเยิร์นมิวนิก และมุสซา ดิยาบีของเลเวอร์คูเซ่นได้ไป เก้าสิบจุดสาม คะแนนเท่ากันครับ เบอร์บาตอฟออกโรงแนะแวร์เนอร์ ปัดข้อเสนอหงส์ไปซะ โยกซบเสือใต้จะดีกว่า ดีมิท่าเบอร์บาตอฟ อดีตศูนย์หน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ได้ออกโรงแนะนำให้ตีโมแวร์เนอร์ ปฏิเสธข้อเสนอจากหงส์แดงลิเวอร์พูล และย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิก ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมอาร์เบไลป์ซิก กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี และรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ด้วยการยิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตู จากการลงสนาม สามสิบหก นัดในทุกรายการ โดยความประทับใจในการทำประตูของเจ้าตัวนั้น ทำให้ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมไปเล่นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่เบอร์บาตอฟที่เคยเล่นทั้งในลีกของประเทศอังกฤษและเยอรมนี ก็คิดว่าตัวแวร์เนอร์นั้นจะสามารถทำได้ดีกว่า ถ้าอยู่เล่นต่อไปที่เยอรมนี โดยเบอร์บาตอฟได้กล่าวว่า มีรายงานออกมามากมายเกี่ยวกับบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจในตัวของตีโมแวร์เนอร์ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนั้น บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกับเรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ซิตี้ และยูเวนตุส เบอร์บาตอฟกล่าวกับเบทแฟร์ ในทุกฤดูกาลพวกเขาได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพวกเขาก็ครองความยิ่งใหญ่ในดินแดนเยอรมนี ด้วยความสัตย์จริง มันเหมือนกับการย้ายทีมที่สมเหตุสมผลกับตีโมแวร์เนอร์ เขารู้จักลีกนี้เป็นอย่างดี พวกเขารู้จักเจ้าตัว เขาสามารถใช้ความเคยชินในการปรับตัวได้ง่ายกว่า สิ่งเดียวสำหรับผมนั่นคือคำถามว่า ถ้าหากเขาอยากจะย้ายทีม แล้วต้องพบกับการแข่งขันกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ แซดกานาบี คิงซี่โกมอง และอาจจะเป็นเลลอยซาเน่อีกคนที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่นั้น ดังนั้นจะมีการแข่งขันเป็นอย่างมากสำหรับ หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งในกองหน้า แต่ก็เหมือนกับที่ผมกล่าวไป มันมีความสมเหตุสมผลมากกว่าสำหรับเขาที่จะย้ายมายังประเทศอังกฤษ โดยเขาอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าในการปรับตัวกับหลายๆสิ่งที่นั่น ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ เบอร์บาตอฟชี้มันคงเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมถ้าหากลิเวอร์พูลอดได้แชมป์ลีกในซีซั่นนี้ ดีมิท่าเบอร์บาตอฟระบุถ้าเกิดฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลอดได้แชมป์ลีกแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมสุดๆพร้อมชี้หงส์แดงนั้นทำผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้ ดีมิท่าเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมมากๆถ้าหากฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นี้ถูกจับให้เป็นโมฆะและทำให้ลิเวอร์พูลอดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ โดยสถานการณ์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปัจจุบันนั้นต้องพักการแข่งขันไปแบบไร้กำหนด และในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มักจะมีการตั้งประเด็นว่าจะสามารถเล่นฤดูกาลนี้ให้จบกันได้จริงๆหรือไม่และก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงประเด็นที่จะทำให้มันเป็นโมฆะอีกด้วยซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลต้องอดได้แชมป์ลีกที่ปัจจุบันพวกเขาทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นอันดับที่สองมากถึง ยี่สิบห้า คะแนน เบอร์บาตอฟซึ่งเคยเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าหลายคนเสนอว่าควรจะให้แชมป์ลิเวอร์พูลไปเลยและถ้าให้ผมพูดตามตรงแล้วพวกเขาก็สมควรจะได้แชมป์จริงๆ เมื่อพิจารณาถึงแนวทางการเล่นที่พวกเขาทำได้มันไม่มีใครที่จะไล่พวกเขาได้ทันอย่างแน่นอน เมื่อคุณพิจารณาถึงแนวทางการเล่นของพวกเขาสไตล์ที่พวกเขาทำและการที่พวกเขานำห่างขนาดนี้แล้วล่ะก็มันก็เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาสมควรจะได้แชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ มันจะเป็นเรื่องที่แปลกมากๆและไม่ยุติธรรมต่อลิเวอร์พูลเลยถ้าหากฤดูกาลนี้ต้องกลายเป็นโมฆะพวกเขาคงจะผิดหวังกันแบบสุดๆจริงๆดีมิท่าเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยุติธรรมหรือเปล่าถ้าหากสุดท้ายแล้วพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ต้องกลายเป็นโมฆะและลิเวอร์พูลของเราจะต้องอดได้แชมป์จริงๆอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเราอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวันวันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับและฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจคุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับขอบคุณครับ